เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ เปิดมาทำไมไม่เจอหน้าพี่หนุ่ย เจอหน้าผมก่อน คือเรื่องของเรื่องเนี่ย พี่หนุ่ยเขาฝากฝังผมมาให้ไปตามหา iO7 ซึ่งผมสงสัยมาก iO7 นี่มันใช่ iOS หรือเปล่า เนี่ยพอเล่นมุกนี้ฝั่ง Android ก็งอนเราอีก งั้นเราไม่เล่นมุกนี้ดีกว่า แต่ปัญหาเนี่ยคือผมต้องมาตามหา iO7 กลับไปให้พี่หนุ่ยรีวิวให้ได้ วันนี้ครับผมเลยคิดว่าน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ เพราะคนเยอะมากดูดิ นี่ไง ผมเจอแล้ว Oral-B iO7 แต่สำคัญกว่าคือเราจะเข้าไปเอา Oral-B iO7 เนี่ยออกมายังไง แล้วมันจะต้องยากขนาดไหน ผมต้องเอากลับไปให้พี่หนุ่ยรีวิวให้ได้ครับ อ้าว ถ้างั้นเพื่อนๆตามผมมาเลย เขาเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Oral-B ที่เป็นแปรงแบบปกติกับแปรงแบบใช้เทคโนโลยีตัวใหม่ Oral-B iO7 ครับมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าคุณใช้มือแบบแมนนวลเนี่ยเวลาแปรงมันจะมีความแรงความเบาไม่เท่ากันลองดูนะว่าภาพที่ขึ้นมาจะเป็นยังไงดู เห็นไหมฮะมันจะออกมาไม่เป็นวงกลมเหมือนข้างๆเนาะมันจะแบบกระจุยกระจายไปหมดเลยคือเราแปรงหนักตรงไหนมันก็จะไปหนักตรงนั้นส่วนบริเวณที่เราไม่ได้แปรงเนี่ยตรงนั้นมันก็จะกลายเป็นจุดซ่อนเร้นที่สิ่งเชื้อโรคต่างๆจะเข้าไปสะสมอยู่ได้เรามาดูตัวนวัตกรรมใหม่ของเขา Oral-B iO7 ว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมเงียบเหมือนไม่ได้แปรงเลยอะไรยังไม่ได้เปิดเหรออ๋อเปิดก่อนเปิดก่อนถ้ามันพอดีมันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้เลย เห็นไหมความอ่อนนุ่มมันจะขึ้นเป็นวงกลมครับคือแสดงให้เห็นว่าเวลาเราแปรงฟันเนี่ยมันจะทั่วๆด้วยปริมาณแรงที่เท่ากัน นี่ เรียบร้อยครับพี่หนุ่ยครับผมได้มาแล้วนี่ Oral-B iO7 ผมบอกเลยว่านี่คือที่สุดของการแปรงฟันครับพี่หนุ่ยยังไงฝากพี่หนุ่ยรีวิวให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่าเป็นยังไงเอาไปเลย
<laughs> ขอบคุณป๊อปปี้นะครับทำภารกิจนำ iO7 กลับมาให้พี่หนุ่ยจนได้แหมอีเวนต์สนุกนะเสียดายพี่หนุ่ยไม่ได้ไปแต่ขอบคุณมากเลยนะไปสอยมาให้นี่แหละครับ Oral-B iO7 แปรงสีฟันรุ่นแรกที่ผมกล้าเรียกว่านี่แหละแปรงสีฟันเรือธงหูไม่ใช่สมาร์ทโฟนเท่านั้นจะมีเรือธงนะแปรงสีฟันก็มีคลิปนี้เรารีวิวละเอียดกับ Oral-B iO7 ครับแปรงสีฟันไฟฟ้าไม่ใช่คอนเซปต์ใหม่อะไรนะครับเพราะว่าโลกเนี่ยมีการวางขายแปรงสีฟันไฟฟ้าอย่างแพร่หลายตั้งแต่ปี 1960 แล้วแต่การพัฒนาต่อมาจนผมกล้าเรียกว่า Oral-B iO7 ตัวนี้เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าเรือธงส่วนหนึ่งก็เพราะเรื่องราคาครับฮะรีวิวที่ดีต้องมีราคาถูกฉะนั้นผมบอกเลยแปรงสีฟันไฟฟ้าที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับมีราคา 15,999 บาท แต่ 16,000 มีทอน คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมครับว่าถ้าเราจะจ่ายราคานี้เราได้อะไรบ้าง และความคุ้มค่าเนี่ยเดี๋ยวพิสูจน์พร้อมกัน ในกล่องเนี่ยหยิบยกออกมาเนี่ยจะเจอตัวแปรงกับหัวแปรงนะครับ ตัวแปรงแน่นอน 1 ด้ามนะครับ ส่วนตัวหัวเนี่ยให้มา 2 หัวเลย หัวนี้นะครับตั้งชื่อว่า Ultimate ก็คือสุดยอดที่สุดเท่าที่ Oral-B เคยผลิตหัวแปรงมาเลย ส่วนการพกพานะครับ Oral-B ก็ใจดีครับ แถมกล่องขนาดไซส์กระทัดรัดมาเลยนะครับ จะได้เอาไปติดสอยห้อยตามได้ แต่ทั้งนี้ตัวแท่นชาร์จนี่สีขาวๆนี้เป็นแท่นชาร์จแม่เหล็กนะครับ เมื่อวางแล้วจะมีแรงแม่เหล็กดูดนะครับ แล้วก็ติดตั้งไว้แบบนี้ชาร์จขึ้นทันที ดูดได้แต่ไม่ได้ดูดแรงระดับปัดไม่ตกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำวาง setback นะครับ ติดผนังดีที่สุดเลย สำรวจรอบตัวแปรงกันหน่อย แปรงสีฟันนี้ผลิตในเยอรมนีนะครับ Material ดีเลยครับ นี่จับถือนี่พรีเมียมนะครับ แถมที่สำคัญล้ำด้วยเพราะว่ามีจอ นี่คือแปรงสีฟันไฟฟ้าตัวแรกที่ใส่จอ LED สีเดียวเข้าไปนะครับ เอาเป็นว่า 2 ปุ่มในการควบคุมการใช้งานนะครับ power ปุ่มเปิดนะครับ ด้านล่างก็คือการ select ใช่ไหมเปิดปุ๊บแล้วเราก็ select เลือกนะครับว่าเราจะเอาโหมดไหน เสร็จปุ๊บเลือกเอาตรงไหนกลับไปกดด้านบนอีกทีหนึ่งเพื่อจะรับเอาโหมดนั้นไปใช้งานนะครับ แล้วก็หัวแปรงปุ๊บปั๊บนี่เอาออกได้แบบนี้นะครับ ก็คือการขึ้นลงตรงๆแบบนี้เพื่อจะเสียบเข้าไปพร้อมก้านที่มีน้ำหนักค่อนข้างแน่นนะครับ เพื่อทำให้หัวแปรงไม่โคลงเคลง ต้องบอกเลยดูล้ำ แต่ว่าในมุมมองการใช้งานไม่ได้ต่างอะไรกับแปรงสีฟันไฟฟ้าที่เราเคยใช้มาก่อน แต่แค่นี้จะเรียกว่าเป็นแปรงสีฟันเรือธงได้ยังไงล่ะครับ ก็ต้องมาดูการทำงานของมันด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าใช้มอเตอร์สั่นใช่ไหมครับ ฉะนั้นแน่นอนแหละถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปนะครับ อันนี้ Oral-B เดียวกันเนี่ยฟังดูนะฮะ มอเตอร์ก็จะสั่นใช่ไหมเสียงก็อาจจะใช้คำว่าดังหน่อยใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราดูวงจรภายในนะครับนี่มันก็จะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้นะครับทำการสั่นอยู่นะครับ แล้วก็พาหัวแปรงเนี่ยสั่นไปด้วยนะครับเนี่ยจับดูก็จะรู้ว่าสั่นแบบไหนนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าหัวแปรงของ iO7 ใช้มอเตอร์สั่นอีกแบบหนึ่ง Magnetic Drive อันนี้เป็นมอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็กนะครับเป็นตัวขับนะครับ ผมกดตรงนี้ให้ดูก่อนเห็นไหมฮะ มันจะมีความรู้สึกคือมันอัดขึ้นมาทางแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้ผิวสัมผัสที่เกิดขึ้นจากเราเนี่ย มีความนุ่มมากขึ้น คุณผู้ชมลองฟังเสียงนะ นี่ผมจะเปิดแบบ sensitive ก่อน sensitive นี่เบาหน่อย เอาแบบตัว intense เลย นี่ดังสุดประมาณนี้ เสียงเนี่ยต้องมีแน่ แต่ว่าแน่นอนนะครับ ผนวกกับเทคโนโลยี Micro Pulsations นะครับ Pulse หรือ Pulse ก็คือการเต้นใช่ไหมครับ มันมีแรงสั่นที่ลึกระดับไมโครนี่ด้วยความถี่ที่ต่ำลงด้วยนะครับ ตอนแปรงก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ทำร้ายเหงือกมากจนเกินไป เอาจริงๆเนี่ยหัวแปรงที่แข็งเนี่ยทำร้ายเหงือกทั้งนั้นแหละครับ แต่หัวแปรงของ Oral-B ออกแบบมานุ่มเชียว ขัดตัวฟันได้ดีขึ้นด้วย ส่วนหัวแปรงกลมๆนี้นะครับ Oral-B ให้มา 2 ตั้งชื่อว่า Ultimate โอ้โห สุดยอดฮะ ก็คือจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ขยับได้เนี่ยฮะ กึกกักกึกกักหมุนแบบนี้ เวลาเข้ารูปฟันแต่ละซี่ก็คือหัวแปรงก็จะหมุนเร็วเข้ามา ปั่นเข้ามาในซี่ฟันของเรา ขนแปรง Oral-B นี่ดีไซน์มาพิเศษนะครับเขาตั้งชื่อว่า Tough in Tough ก็คือ tough เนี่ยมันแปลว่ากระจุก หรือว่ารวมมาเป็นก้อน ฉะนั้นเนี่ยตรงกลางนะครับจะยื่นออกมานะครับเพื่อให้ตัวแปรงเนี่ยสามารถซอกซอนเข้าไปในจุดที่เข้าถึงยากได้อย่างลึกซึ้ง โอ้โห ชอบเลยเนี่ยด้านนี้ผมต้องการความลึกซึ้งอยู่พอดี โหมดการแปรงของ Oral-B iO7 นี้แบ่งออกเป็น 5 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกนี่ Daily Clean ก็คือแปรงทุกวันนะครับ แปรงแบบทั่วไปเลยว่าง่ายๆแต่ถ้าเกิดเมื่อคืนนี้ลืมแปรงลองใช้โหมด Intense ดูนะครับ ก็คือโหมดแรงพิเศษนะครับเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีโหมด Whitening ด้วยนะครับ Whitening นี่ก็คือต้องใช้ยาสีฟัน Whitening ประกอบ มันก็จะมีโหมดการทำให้ขัดฟันขาวนะครับ ส่วน Gum Care นี่อันนี้ดูแลพิเศษเหงือกใช่ไหม หรือจะเป็น Sensitive ก็ได้นะครับ บางคนมีปัญหาเรื่องเลือดออกตามไรฟัน แปรงแล้วเหงือกอาจจะเลือดออกง่ายนี่ใช้โหมด Sensitive นี่ก็จะดีที่สุดเลยนะครับ ซึ่งโหมดการแปรงทั้งหมดนี้ตัวเครื่องจะเซฟเอาไว้เป็นประวัตินะครับ พอคุณมาแปรงต่อครั้งต่อไป คุณไม่ต้องกดไล่หานะครับ จะเซฟไว้แล้วนะครับ แม้ปิดจอไปแล้ว คุณก็มากดเปิดเพื่อแปรงต่อได้ในโหมดเดิมครับ ส่วนการจะเริ่มแปรงจริง การที่แปรงมีหน้าจอนี่มีข้อดีนะในการแสดงผลโหมดที่เราใช้อยู่นะครับ เช่นผมกดเปิดอยู่ใน Daily Clean นะครับ นี่มีนาฬิกาจับด้วย ตรงนี้สำคัญมากนะครับ Oral-B ออกแบบตั้งค่ามาตรฐานการแปรงฟันว่า 2 นาที 2 นาทีนี้ก็จะเพื่อวัดใช่ไหมว่าตัวคุณเนี่ยแปรงไปได้ขนาดไหนอย่างไรแล้ว แล้วก็ทุกๆ 30 วินาทีนะครับ มันจะมีเสียงเปลี่ยนโซนของช่องปากนะ เพื่อจะได้รู้ว่าปรับได้แล้วเปลี่ยนโซนได้แล้วนะครับ เมื่อเราแปรงครบนะจริง ๆ แล้วนะครับสมมติผมปิดตรงนี้ใกล้จบแล้วนี่ยิ้มและยิ้มมุมปากนิดนึงนะถ้าไปต่อแล้วก็แปรงให้จบ 2 นาทีนะครับ ปิดไมค์ทีจะมีอีโมจินะครับบอกเราว่าผลของการแปรงนั้นเป็นอย่างไร ครบ 2 นาทีปุ๊บนี่นะครับ ยิ้มเลยนี่ตาขึ้นดาวเลยเป็นประกาย แต่ถ้าแปรงน้อยน่าจะบึ้งเลยทีเดียวครับ จุดเด่นอีกจุดของตัวแปรงนะครับ คือมีไฟแสดงสถานะครับ นี่มี LED นะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ LED นี้เอาจริงๆเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ชอบสี default นะที่เขาเซตไว้ให้นะครับ นี่เราเข้า setting ได้แล้วเราก็เลือก light ring นี่วงแหวนนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนี่ดูสิฮะ โอ้โห จะเอาเป็นสีแบบที่เราชอบได้ขนาดไหนก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าการออกแบบไฟ ล้อมรอบนี้ไม่ได้แค่สวย แต่เป็นการบอกว่าความแรงในการแปรงของเราเนี่ยพอดีหรือยังนะครับอ่ะผมทำตัวอย่างเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับ เอาฟันตัวอย่างก่อนนะฮะ ผมแปรงไปปุ๊บนี่นะฮะ ถ้าเกิดผมกดเบาไป อันนี้ถือว่าไม่ work ผมต้องกดให้ถึงสีเขียวเห็นไหมฮะ พอสีเขียวเข้ามาปุ๊บ ผมก็จะแปรงในความมั่นใจได้ว่านี่คือน้ำหนักที่พอดีนะกดลงไป แต่ถ้าผมจะแปรงแรงเกินนี่แดงเลย ปกติแสงแดงใน Oral-B ออกแบบมาอยู่แล้วในหัวแปรงไฟฟ้ารุ่นอื่นนะครับ เช่นนี้ฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีแสงแดงขึ้น แต่มันก็แค่สีเดียวนะ ตอนนี้เนี่ยสามารถจะรู้ถึงสถานะการแปรงที่ถูกต้องด้วย เพราะว่าใน Oral-B iO7 เขาเพิ่ม Smart Pressure Sensor อันนี้เป็นเทคโนโลยีตรวจจับความแรงของการกดแปรง คุณก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเหงือกร่นจากการแปรงแรงเกินไปใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นการไกด์เราเพื่อให้แปรงแบบถูกต้องนะครับ และการออกแบบไร้ลิงโดยรอบนี้นะครับ เห็นแสงแน่นอน เพราะว่าเราแปรงฟันแล้วก็แปรงหน้ากระจกใช่ไหมครับ ถึงแม้ไม่ใช่หน้ากระจกเนี่ยปลายตาเราก็จะมองเห็นอยู่เพราะว่าแสงนี้ค่อนข้างน่าสนใจแถม LED นี้เปลี่ยนสีสันได้ตลอดด้วย เหลาฟีเจอร์มายืดยาวขนาดนี้ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงการที่ Oral-B iO7 จะต่อแอปได้ด้วยนะครับ ว้าว เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าเรือธงก็ต้องเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยสิ นี่แอปชื่อ Oral-B นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ Real Time ผ่าน Bluetooth นะครับ นี่ตัวเครื่องมีสัญลักษณ์ Bluetooth อยู่ แอปพลิเคชันก็ sync ไปได้เลยนะครับ เป็นการต่อแบบไร้รอยต่อมาก ๆสำหรับ iO7 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือการเห็นสภาพการแปรงฟันแบบ Real Time นะครับ ก็คือตัวแปรงมีเซ็นเซอร์นะครับ เรียกเท่ๆว่า AI Brushing Recognition มันจะ sync มาที่โซนของช่องปากเรา เขาแบ่งโซนปากเราออกเป็น 6 โซนนะครับ ตัวแอปก็จะทำหน้าที่เป็นโค้ชสอนการแปรงให้เรา ก็คือแปรงไปตรงไหน แปรงไปกี่นาทีแล้ว ได้แรงที่สม่ำเสมอหรือไม่ โอ้โห ตัวเครื่องนี่ทำหน้าที่เป็นตัวคำนวณเลยครับ ค่าต่างๆ มาแสดงผล real time นะครับ ในขณะที่เราแปรงฟัน เราก็วางสมาร์ทโฟนไว้ใกล้ๆนะครับ เราแปรงไปเราชำเลืองมองได้ โอ้ ดีหรือยัง ทุกครั้งของการแปรงเสร็จนะครับ ตัวแอปก็จะเก็บประวัติการแปรงนะครับ แล้วก็บอกว่าเราแปรงครบไปกี่เปอร์เซ็นต์ของช่องปากนะครับ ให้คะแนนออกมาด้วยนี่นะครับ หลายๆ ครั้งเราดูได้ถ้า 100%นี่สวยงามอยู่แล้วนะครับ แต่บางครั้งถ้ารีบหน่อยอาจจะไม่ร้อยไง นี่ตรงไหนพร่องไปแหว่งไปนะครับ เราก็จะได้มั่นใจได้ว่าครั้งต่อไป เราจะแปรงฟันได้ดีขึ้นในทุกครั้ง แม้ว่าเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่บนแอปตลอดเวลานะครับ แต่ทั้งนี้นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับของ Oral-B iO7 นี้นะครับเขาไม่ได้บอกสเปคมา บอกแค่ว่าเป็นลิเธียมไอออนนะฮะแต่ว่าในขนาดเนี่ยเขาไม่ได้พูด เขาก็คำนวณมาให้ว่าต่อรอบการชาร์จเขาบอกว่าอยู่ยาว 2 สัปดาห์เลย 14 วัน อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการคำนวณจากสเปคแบตที่เขาไม่ได้บอกเรา แล้วเขาก็เอามาหารตามจำนวนวันนะครับ แต่เมื่อเราแปรงจริง 1 ครั้งเนี่ยบอกเลยมันเลย 2 นาทีแน่ๆ เพราะว่าโดยธรรมชาติพอตืด2นาทีปุ๊บ เราอาจจะไหลไปต่อเพราะว่าเรายังไม่เสร็จใช่ไหมครับ ฉะนั้นพอเราเกินกำหนดไปนิดหน่อยแบตเตอรี่มันจะลดครั้งละประมาณ 2%นะครับ ทีนี้เราลองคำนวณกันดู วันละ 2 ครั้งของการแปรงก็ 10% บวกกับแบตเตอรี่จะต้องลดลงบ้างจากการวางเฉยๆ หากไม่ได้กลับเข้าสู่แท่นชาร์จ ฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะตกประมาณ 10 วันนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับมีหน้าจอบอกระดับแบตเตอรี่ และที่สำคัญแท่นชาร์จนี้ถ้าคุณอยู่บ้าน คุณชาร์จทุกครั้งหลังการแปรงฟันเสร็จอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นในมุมมองนี้ก็จะไม่มีความรู้สึกแบตหมดให้รำคาญใจถ้าใช้ที่บ้าน แต่หากจะเดินทางต่างหากล่ะครับ อันนี้ต้องคำนวณดีๆ เพราะว่าตัวกล่องที่เขาให้พกพาง่ายสะดวกเนี่ยนะครับ สังเกตดูไม่มีจุดที่เราจะวางแท่นชาร์จไปด้วยใช่ไหมเราวางตัวหัวเราไปตัวเครื่องเราไปแพ็คไปแบบนี้ อันนี้ขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ตัวแบบนี้ก้อนเล็ก แต่ว่าเป็น hand carry นะตามกฎการบิน แล้วก็เราก็ถือไปใช้ตามที่ต่างๆ ก็คำนวณทริปแล้วกันว่าประมาณ 10 วันนะครับต่อการออกต่อทริปนะครับ ถ้าเกิดอยากจะอยู่นานกว่านั้นก็ต้องพกแท่นชาร์จไปด้วย ตัวแท่นชาร์จนะครับมีจุดสังเกตนิดหนึ่งสายที่เขาชาร์จเนี่ยเป็นปลั๊ก AC นะครับที่เขาไม่ได้เป็นหัวแบบ USB-C มา ฉะนั้นเขาก็จะทำการเขาเรียกว่าเชื่อมติดกับตัวแท่นไปเลยครับ ถอดออกไม่ได้ โดยจรรยาบรรณทันตแพทย์เขาไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้ แต่ผมไม่ใช่ทันตแพทย์ <laughs> 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่ใช่มือทำกับปากเราเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับ แน่นอนแล้วครับ การ test อาจจะทำให้ผมพูดกับคุณผู้ชมไปด้วยไม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ขอบคุณทีมงาน Oral-B ด้วยแน่ทำแก้วแบไต๋มาให้ นี่ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ฮะ ใช้แปรงสีฟันแล้วก็ใช้ยาสีฟัน Oral-B ด้วยนะครับ นี่เอาสักประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะมาก ฟับ นี่ โอ้พอเป็นแปรงทรงกลมเนี่ยทำให้ยาสีฟันประทับพอดีเลยนะฮะ โอ้โห เป๊ะมากนะฮะ สุดยอดฮะ อ่ะ ไปกันต่อเลย เตรียม brush now นะครับ นี่ แล้วก็เปิดเครื่อง ฟับ แปรงรอบแรกเนี่ยอยากจะได้เหรียญทองโอลิมปิกเลยนะฮะผมก็เลยพยายามแปรงนะครับ เอาเป็นว่าน่าสนใจมากได้ 96 คะแนนนะครับ จากการแปรงครั้งแรกแล้วก็ 100% coverage เลยนะครับ ผมใช้เวลาไปเยอะนิดนึงเพราะว่าผมพยายามจะ sync ทำความเข้าใจกับมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ pressure ของผมมี 33 วินาทีที่กดแรงเกินไปนะถือว่าดีมากก็จะเป็นการฝึกทักษะในการแปรงฟันไปเรื่อยๆเลยนะครับ finish ความเข้าใจของผม 100% เลยว่านี่ปล่อยแดงแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เดี๋ยวรอบหน้าผมต้องแปรงเบาลงหน่อยครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่มันรู้สึกสะอาดกว่าการแปรงทั่วไปไหมครับ
หนึ่งเราเป็นคนแปรงฟันด้วยแปรงปกติมาก่อน เราใช้ความรู้สึกจากการถูไปให้ครบพื้นที่และเราชักแปรงออกเลย แต่ตอนความรู้สึกที่ได้จากตอนนี้ก็คือ เราจะต้องทำให้ฟันเราในแอปพลิเคชันนี้มันสดสว่างขึ้นมา ซึ่งมันก็เลยทำให้มิติในการแปรงตอนนี้ สะอาดมากๆ รู้สึกไม่ได้แปรงฟันสะอาดแบบนี้มานานมากๆแล้ว feel เดียวกันกับตอนที่คุณหมอขูดหินปูนเสร็จ feel แบบนั้นเลย เพราะว่าแรงสั่นออกมาที่มันเป็น magnetic drive อะมันสุดยอดอะคือมันให้ feel ของการทำให้ปากรู้สึกสะอาดแบบ สะอาดแน่ๆ โอ้ นี่ผมมั่นใจแล้วในการที่จะเดินออกไปใช้ชีวิตในวันนี้ สุดยอด รีวิว BT มีข้อสังเกตให้คุณผู้ชมเสมอครับ ข้อสังเกตของการใช้งาน Oral-B iO7 นี้นะครับ ต้องบอกว่าด้วยความเป็น Ultimate ของมันเนี่ย ผมไม่ได้มีอะไรจะติ แต่จะบอกทุกคนที่เคยเป็นผู้ใช้แปรงไฟฟ้าของ Oral-B อยู่แล้ว เดิมเนี่ยหัวแปรงเนี่ยเขาจะสลับสับเปลี่ยนข้ามรุ่นกันได้นะครับ แต่พอเป็น Oral-B iO Series เท่านั้นแหละ นี่ภายในนะครับจะมีแม่เหล็กอยู่อีกหนึ่งตัว ซึ่งจะสอดรับกับ Magnetic Drive นะครับเพื่อทำให้ใช้งานกันได้ ฉะนั้นครั้งนี้เป็นการขึ้นซีรีส์ใหม่เลย คุณจะเอาหัวแปรงเดิมๆ มาเสียบใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่และหัวแปรงนี้นะครับ ปกติเขาจะขายเป็นแพ็กเกจนะครับ1แพ็คจะอยู่ในราคา 899 บาทไทย แต่แน่นอนแหละครับเขามีลดราคาให้เร้าใจอยู่เรื่อยๆแหละครับ และรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคา แม้เราแอบบอกมาตลอดระยะเวลาการรีวิวก็ตาม <laughs> แต่ Oral-B iO7 นี้นะครับ วางจำหน่ายในประเทศไทยแบบเป็นทางการที่ราคา 15,999 บาท ช่วงนี้ Oral-B เขามีโปรลดราคาให้คุณผู้ชมครับ เหลือ 14,399 บาท แต่ 14,400 มีทอน นี่ และ marketing ของ Oral-B ที่เราสังเกตเห็นมาโดยตลอดนะครับ เขาจัด flash sale เรื่อยๆ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ คุณก็สามารถซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ที่คุณสะดวกเลยนะครับ จะลองหยิบจับจริงที่หน้าร้านแน่นอนครับ ร้าน Boost นะครับ ทุกสาขาชั้นนำก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้วางอยู่ ถ้าสงสัยอะไรถาม BA หรือ Beauty Assistant ที่ร้าน Boost เขาได้เลย แปรงสีฟันไฟฟ้าระดับเรือธงที่มีฟีเจอร์อัดแน่นเป็น gadget แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมี <laughs> น่าลงทุนเหมือนกันเพื่อช่องปาก ฟันสะอาดหมดจดอ่อนโยนแบบมืออาชีพ เปลี่ยนมาใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าซีรีส์ IO ทำความสะอาดคราบพลักได้หมดจดมากกว่าแปรงทั่วไปแน่ละครับ แถมอ่อนโยนต่อเหงือกด้วย สมดังความเป็นมืออาชีพของ Oral-B บ้าจริงที่คะแนนแปรงฟันผมยังดีไม่พอ ฉะนั้นต้องแปรงอีกรอบแล้วก็สะสมคะแนนไว้นะครับ มั่นใจได้ว่า Oral-B จะเป็นโค้ชการแปรงฟันของเรา เพื่อให้การพบหมอฟันครั้งต่อไป หมอปรบมือ